늘 숨겨왔던 나만의 생각을 이젠 보여줄래. Take it up, take it up, break it up, break it up. 이제는 내가 모두 I can change. I'm on top, top, top. 이젠 나를 위해 reset. I can stop, stop, stop. 모두 나를 위해 reset.
สนับสนุนโดย น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวชนิดแคปซูล ผสมโสม และแอลอาร์จินีน
How you doing, ladies?
เอ็มออไรซาโกลด์
You can touch this. Yeah.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Fifth TV นะคะ วันนี้วันอังคารแล้วอยู่กับ VJ แพรค่ะ วันอังคารแบบนี้นะคะ เวลาตอนนี้ก็บ่าย4โมงตรงนะคะ เจอกันเช่นเคยค่ะบ่าย4ถึง6โมงเย็นนะคะ เราก็จะมาเปิดเพลงเพราะๆให้น้องๆได้รับฟังกันนะคะ และก่อนที่เราจะไปฟังเพลงค่ะ แพรจะขอย้ำช่องทางการติดต่อเช่นเคยนะคะ 029349774 ค่ะ น้องๆสามารถโทรเข้ามาทางหน้ารายการกับเราก็ได้นะคะ หรือว่าจะโทรไปหลังไมค์กับเราก็ได้เพื่อที่จะขอเพลงกับเรา หรือว่าจะติชมรายการเราก็ได้เช่นกันค่ะ และอีก SMS ของเรานะคะสำหรับน้องคนไหนที่อยากจะส่งมาติชมรายการ หรือว่าจะส่งมาร่วมลุ้นของรางวัลเราอาจจะมีในเดือนหน้าหรืออาทิตย์ถัดไปก็ได้นะคะ อย่างนี้ก็ส่งมาได้ค่ะที่ 4221559 เช่นเคยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ เราจะมาย้ำถึงช่วงข่าวของเราแล้วกันนะคะ ว่ารายการเราเนี่ยมีทั้งหมด 4 ช่วงนะคะ มี Fifth Enjoy อันนี้ Enjoy ก็จะมา Enjoy กันในบ้านเรานะคะ ว่าจะมีอะไรมา Enjoy กันบ้างค่ะ วงการบันเทิงบ้านเรานี่เองนะคะ และสำหรับช่วงต่อไปค่ะ ก็จะมีเป็นช่วง Fifth Asian นะคะ ก็จะมีข่าวค่ะ เกี่ยวกับเอเชียนวงการเกาหลีญี่ปุ่น หรือว่าจะเป็นอะไรที่ตามที่อยู่ในเอเชียบ้านเรานี่เองนะคะสำหรับช่วงที่ 3 ค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วง Fifth Open นะคะ มีอะไรที่แปลกๆ ใหม่ๆ หรือเป็นอะไรที่น้องๆกำลังติดตามข่าวสารใหม่ๆ อัปเดตเนี่ย ช่วงนี้เราจะมา Open ให้น้องๆได้ฟังกันค่ะ และช่วงสุดท้ายของทางช่องเรานะคะ ทางรายการเราช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง Fifth Inter นี่เองนะคะ อินเตอร์ก็จะมีอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศฮอลลีวูดหรือว่าจะเป็นเพลงฝรั่งสากลอะไรใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามา เราก็จะเอามาอัปเดตในช่วง Fifth Inter กันค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ บอกไปแล้วว่าเป็นช่วงแรกของเราก็คือช่วง Fifth Enjoy นี่เองนะคะ แพรก็จะเอาเพลงใหม่มาพูดให้ฟังในวงการบ้านเราก็ไม่ถือว่าใหม่มากนะ ออกตัวมาสักพักแล้วเหมือนกันค่ะสำหรับเพลงของสแตมเลยค่ะ ชายกลางนี่เอง น้องๆหลายคนอาจจะเคยฟังกันแล้ว หรือบางคนอาจจะยังไม่เคยฟังก็คลิกเข้าไปชมใน YouTube กันได้นะจ๊ะสำหรับเพลงนี้ค่ะเขาบอกว่าสแตมนะคะปลื้มชายกลางฮอตทะลุพุ่งติดชาร์ตแล้วพาดหัวข่าวกันไปแบบนี้ก็ใครๆหลายๆคนน่าจะเคยฟังกันดีแล้วนะคะ เขาบอกว่าพุ่งติดชาร์ตเนี่ยอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะหน้าปัดวิทยุชั้นนำทั่วประเทศไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเพลงชายกลางนี่เองนะคะเขาบอกว่าเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดด้วยค่ะสำหรับหนุ่มสแตมที่ผู้มากความสามารถนี่เองนะคะเขาบอกว่าเป็นศิลปินหนุ่มจากค่าย Love is Sony Music นี่เองค่ะเขาบอกว่าซิงเกิลนี้นะคะก็มีแขกรับเชิญพิเศษหนุ่มมือกีตาร์คนพิเศษอย่างเช่นสิงโตนำโชคนี่เองค่ะมาร่วมแจมสร้างสีสันแนวดนตรีใหม่ๆให้แฟนเพลงทั่วประเทศได้สัมผัสถึงจังหวะความสนุกสนานไปด้วยกันนี่เองนะคะเขาบอกว่าพร้อมสะท้อนเนื้อหาความเป็นจริงของคนเราทุกวันนี้นะคะในแบบสไตล์การแต่งเพลงที่ได้รับการยกย่องจากแฟนเพลงชาวไทยว่าถูกใจสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะเขาบอกว่าติดตาม MV น่ารักน่ารักและเพลงจังหวะสนุกสนุกอย่างเพลงชายกลางได้แล้ววันนี้ทั่วประเทศนะจ๊ะขอพูดถึงเพลงนี้กันหน่อยละกันที่เขาบอกว่า ใช้ความจริงมาแต่งใช่ไหมใช้สะท้อนถึงชีวิตจริงของคนเราเพลงชายกลางๆเท่าที่แพรเคยฟังเคยดู MV ของเขาอะนะก็จะออกแนวแบบ ผู้หญิงเราอะส่วนใหญ่ถ้าจะให้เมาส์กันชอบผู้ชายเป็นไงคะหล่อรวยมีการศึกษาอ่ะอันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องมาพร้อมใช่ไหมคือเราคงไม่มานั่งดูอะไรที่ต่ำกว่ากลางๆหรือ เขาเรียกว่าไงดีดูก็ดูให้สุด ใช่ไหมแต่เพลงนี้ค่ะมันสื่อความหมายออกมาว่าถ้าเกิดเธอจะเป็นโสดอ่ะมันก็แบบว่าเสียประโยชน์เปล่าๆความสวยของเธอก็เสียประโยชน์เปล่าๆเพลงมันทำนองนี้ก็เลยอยากจะให้เขาเรียกว่าไงดีคะสาวๆหลายๆคนหัดดูผู้ชายกลางๆกันซะบ้างบางทีก็ทำให้เธอเนี่ยมีความสุขได้เช่นกันแล้วก็ไม่โสดด้วยใช่ไหมความหมายของเพลงนี้แบบเขาเรียกว่าไงดีสนุกสนานนะจริงๆแล้วอยากจะให้สาวๆหลายคนที่กำลังเป็นโสดอยู่ลองไปฟังดูเพราะว่าก็มีหลายคนอีกเช่นกันนะที่เขาบอกว่าไงดี อันนี้คือความเป็นจริงนะเห็นหลายคนละ สวยๆสาวๆ perfect เรียนเก่งทำงานเก่งหน้าตาดีแต่ยังโสดเพราะอะไรคะเพราะว่าเขาก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรดีอะมีขั้นของตัวเองว่า จะต้องแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะฉันถึงจะยอมคบเป็นแฟนใช่ไหมคนเราก็มี limit ของเราเองว่าจะต้องแบบผู้ชายเป็นแบบนี้แบบนี้เท่านั้นนะพูดง่ายเลยว่าบางทีถ้าเกิดเรายอมคบผู้ชายที่ลดมา step นึงให้มันอยู่ระดับกลางๆบางทีเราอาจจะทำให้เรามีความสุขมากกว่านี้ก็ได้อันนี้ก็เป็นความหมายของเพลงนี้ยังไงน้องๆคนไหนที่ยังไม่เคยฟังหรือเคยฟังกันแล้วก็เก็บไปคิดดูแล้วกันนะคะว่ามันอาจจะเป็นความจริงที่กำลังสะท้อนอยู่ในสังคมของคนไทยสังคมของผู้หญิงสมัยนี้ละกันนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดถึงข่าวอีกข่าวหนึ่งค่ะสำหรับนี่เลยมดนะคะเขาบอกว่ามดณปภัสค่ะปลื้มมากเพราะเธอเนี่ยได้สอบผ่านฉลุยสอบผ่านอะไรไม่ใช่สอบผ่านการเรียนหนังสือนะจ๊ะแต่เป็นการสอบผ่านพิธีกรค่ะเธอเนี่ยไปแคสพิธีกรมานะคะเป็นรายการของช่องยักษ์ทีวีนี่เองนะคะก็เป็นพิธีกรเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าไงดีกีฬา extreme นะเป็นรายการที่สนุกสนุกมันๆชื่อรายการเนี่ยก็มีชื่อว่า Stop Me Babe นี่เองนะคะเขาบอกว่าทางช่องยอร์ทีวีเนี่ยสำหรับคนรุ่นใหม่ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะเขาบอกว่างานนี้ค่ะก็เป็นพิธีกรร่วมกับแนนนี่ด้วยนะคะเขาบอกเป็นรายการแรกแล้วก็รายการเดียวนะคะที่จะพาสาวๆเนี่ยไปตะลุย extreme กันเป็นกีฬา extreme ที่เขาเรียกว่าไงดีคะสำหรับขาลุยโดยเฉพาะนะจ๊ะสาวมดค่ะออกมาเปิดเผยความรู้สึกนะคะว่าก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณพี่โจนะคะผู้บริหารช่องยาทีวีนะคะแล้วก็พี่แนนนี่ ผู้จัดสุดสวยของเรานะคะที่ให้โอกาสมดได้มาทำพิธีกรตรงนี้ค่ะรายการ Stop Me Babe นะคะถือว่าเป็นพิธีกรรายการแรกของมดเลยทีเดียวซึ่งว่าก็ถือว่าไม่ยากสำหรับเขาเพราะว่าอะไรคะมดเขาออกมาบอกเลยนะคะว่า ตัวเขาเองเนี่ย มีความสามารถในการพูดอยู่แล้วรู้สึกว่าเข้ากับคนง่ายใช้วิธีการพูด talkative กันแบบดีการสื่อสารติดต่อกันดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเธออาจจะยังมีปัญหาอย่างหนึ่งค่ะคือว่าอาจจะพูดเร็วเกินไปเลยทำให้การสื่อสารเนี่ยมันโดเขาเรียกไงรวนๆเล็กน้อยนะจ๊ะเขาบอกว่างานนี้ค่ะเนื้อหาของรายการนะคะก็จะมีการพาไปเล่นกีฬา extreme ไปเที่ยวแบบลุยๆมันกิจกรรมที่มดทำเนี่ยก็ถนัดอยู่แล้วคือตัวมดเขาเองเนี่ยก็ชอบกีฬา extreme อยู่แล้วด้วยนะคะเขาบอกว่าก็ยอมรับค่ะว่ายังต้องมีเรื่องการปรับเรื่องพูดเร็วอย่างที่บอกไปนะคะตอนนี้รายการค่ะก็ on air ไปแล้วนะคะ3เทปแต่ละเทปนะคะมีความสนุกมากๆถามว่าพอรายการ on air แล้วเนี่ย feedback กลับมาเป็นยังไงบ้างสาวมดก็ออกมาบอกเลยทันทีนะคะว่าส่วนใหญ่จะทึ่งมากกว่าที่ตัวเธอเองเนี่ยจะลุยขนาดนี้เลยเหรอแนนนี่จะลุยขนาดนี้เลยเหรอสาวมดก็จะลุยขนาดนี้เลยเหรอคะเขาบอกว่าเพราะว่าทั้งสองคนนะคะขับรถ ATV ค่ะยิงธนูปีนเขาเล่น wakeboard โอ้ยเยอะแยะมากเลยทีเดียวก็บอกแล้วนะคะว่ารายการนี้เนี่ยเป็นรายการ extreme เป็นกีฬา extreme ที่ให้สาวๆเนี่ยมาพาคุณไปลุยกับกีฬาสนุกๆแบบนี้นี่เองนะคะและแน่นอนค่ะว่าสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นตัวตนของเราในอีกมุมหนึ่งที่ยังไม่มีใครได้เห็นนะคะร่วมงานกับแนนนี่เนี่ยพี่มดออกมาบอกเลยค่ะว่าพี่แนนนี่นี่ smile มากๆเพราะว่าเรารู้จักกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีความชอบในเรื่องกีฬา extreme ที่เหมือนกันอีกด้วยนะคะยังไงก็ขอฝากรายการ Stop Me Babe ไว้ทางช่องยักษ์ทีวีนะคะเขาบอกว่าติดตามชมรายการได้ทุกวันอาทิตย์ค่ะเวลา 4 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะรับชมกีฬา extreme สนุกๆแบบนี้นะคะก็ต้องช่องยักษ์ทีวีเลยค่ะวันอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มเป็นต้นไปนะจ๊ะยังไงก็ให้กำลังใจสำหรับสาวมดหน่อยละกันนะคะที่เธอก็เพิ่งมาทำเป็นพิธีกรรายการครั้งแรกของเธอเลยทีเดียวนะจ๊ะสำหรับช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวแพรจะขอเกริ่นหน่อยละกันว่าจะมาพูดถึง เขาเรียกไงดีเกิร์ลกรุ๊ปขวัญใจของใครหลายๆคน number one เลยตอนนี้นะ พูดถึงปุ๊บ รู้ทันทีเลย มีอยู่ในใจอยู่แล้วว่าเป็นใครนะจ๊ะ แต่จะมาบอกแล้วกันว่ามีการออกมินิอัลบั้มมาด้วยนะจ๊ะ และนี่เลยค่ะสำหรับช่วงหน้านะคะ มีข่าวไปแล้วข่าวหนึ่งก็จะมีข่าวที่ 2 อีกเช่นกันนะคะ เป็นข่าวเกี่ยวกับคอนเสิร์ตค่ะ เราจะมาประกาศให้ฟังนะคะ ว่ามีคอนเสิร์ตอะไรบ้างในช่วงหน้าค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ ให้น้องไปพักฟังเพลงก่อนดีกว่าค่ะ ช่วงหน้ากลับมาพบกับข่าวของ Fifth Asian กันค่ะ
สนับสนุนโดย กาแฟปรุงสำเร็จ
Welcome back. How you doing, ladies?
เอ็มคอฟฟี่โกลด์
Y'all already know what it is. You can.